พิเศษของห้องนี้ก็คือเครื่องซักผ้าที่นี่มีเครื่องซักผ้าด้วยตั้งแต่ type room ห้องแรกเลยอะ
มี option นี้ด้วย กระจกไม่มีม่านเนาะทริปนี้เป็นทริปอะไร สอนน้องบีถ่ายรูปใช่ไหม ด้วยกล้อง
ใช่แล้ว
ดี เอสแอล อาร์
เวลาพี่ไอซ์ถ่ายรูปให้บีอ่ะมันได้เว้ย แต่ว่าบีถ่ายให้พี่ไอซ์ไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยจะมาทำ mission คือให้พี่ไอซ์สอนถ่ายรูป
ตากล้องมักจะถ่ายให้คนอื่นหน้าชัดหลังเบลอ แต่ตากล้องมักจะได้รูปตัวเองหน้าเบลอหลังชัด
แต่ถ้ามันมีคนมาบูลลี่เขาอะ
บูเรื่องอะไร
อ้วน
ใครใครกล้าว่า ใครกล้าว่า
เตงจะจัดการยังไง
เอาไปโยนน้ำ
<laughs>
สำหรับอาหารเช้านะครับ ที่นี่เป็น à la carte Buffet นะครับ อ๋อเป็นจาน
อันนี้จะเป็นโจ๊กข้าวญี่ปุ่นครับแซลมอนโอจิย่านะครับ
à la carte
จะมีแซลมอนแล้วก็จะมีไข่ออนเซ็นครับ แล้วนี่เป็นข้าวผัดกิมจิครับ จะมีไข่ดาวครับ มีแฮม
ร้านนี้คืออะไรเนี่ย บี สาม เป็นไข่เหรอใช่ปะ
Basic เลย
เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือปะ อันนี้ขนมจีนเรือ
อืม อันนี้อร่อยอ่ะ หน้าตามันดูแบบ
อืม
เอออร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ เห็นแต่ไกลเลย ฮัลโหล ไปไหนมา สวัสดีค่ะทุกคน หุยหน้าสวยมากเวอร์ วันนี้เราอยู่กันที่ บ้านหลังที่สองของพวกเรานั่นเองก็คือพัทยานะคะ Arbour Residence and Hotel นะคะ เหมือนว่าเพิ่งเปิดใหม่อยู่พัทยากลาง วันนี้เรามาพักกันที่นี่ อันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องก็ได้อะดูห้องของเราจะเป็นประเภท deluxe นะ ก็จะเป็นห้องน้ำเตียงนอน แล้วก็ที่นั่ง ไป
ที่นี่จะไม่ค่อยมีซีวิวเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ติดทะเล
อืมก็พอมีบ้างแต่ก็แบบพอเห็นกรุบๆอ่ะมันไม่ได้ติดทะเลเนาะที่เนี่ยใช่ถ้าถ้าอยากพักติดทะเลก็
อืม
นอนชายหาด
ไปเดินหาด
พิเศษของห้องนี้ก็คือที่บีเห็นนะ รู้สึกว่าแบบโอเคทั่วไปมันมีเตียงมีห้องน้ำมีทีวีอะไรตามปกติของโรงแรมอะเนาะที่มันควรต้องมี แต่ที่เห็นอะคือรู้สึกแบบดีใจเพราะว่าเห็นเครื่องซักผ้าที่นี่มีเครื่องซักผ้าด้วยตั้งแต่ type room ห้องแรกเลยอะเสื้อผ้าแบบบางทีแบบมีคราบเลอะอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปทันทีแล้วก็ซักเลย ไม่ต้องรอกลับกรุงเทพมีเครื่องครัวด้วย
เตาให้ปิ้งย่าง
มีเตา ปิ้งย่างอะไรวะ
ชาบูก็พอ ชาบูก็พอ
ระหว่างน้ำพอปิ้งย่างเราก็จะมีสัญญาณนะคะ แล้วก็จะมีน้ำออกมา ถ้าใครอยากอลังการก็อย่าเลยอย่าเลย อันนี้ก็ขอแก้วไวน์มาเพิ่มนะคะ สามารถโทรขอแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เนาะ
อืม แต่เขาให้ถ้วยชามมา
ใช่ถ้วยถ้วยชามตามปกติ ช้อนส้อมอะไรเงี้ยครบเลย ถ้าขาดเหลืออะไรก็โทรโทรโทรขอเขาเพิ่ม
แต่น้องบีมีนิมีมินิบาร์เป็นของตัวเองใช่ไหม นู่นน่ะ นิมิตบาร์ โอ้ขนมหายากอะเนี่ย
เราแพ็คมา ใช่
ขนมหายากอะเนี่ย ต้องไปซื้อที่แมคโครเท่านั้น
เราแพ็คมาจากที่คอนโดของเรานั่นเองนะคะ เยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่ม ก็เลยเนี่ยเอามาขนมเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีมาม่า เออมาม่าจีน เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้เดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่าเนาะ
อืม นี่อันนี้
เดี๋ยวทำให้ดู
unbox ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัด ต้อง unbox อันนี้ด้วย อันนี้คืออะไร อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก ใครรู้จักเป็นแฟนคลับดาราจีนก็เซียวจ้านนะครับ เซียวจ้าน
เห็นว่าคุณแม่พี่ไอซ์ซื้อมาเพราะว่าพรีเซนเตอร์
<laughs>
แต่อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยแบบ ชอบเลยอะชอบมากๆ แต่ถ้ามันมีคนมาบูลลี่เขาอะ
รู้เรื่องแบบ
อ้วน
ใครใครกล้าว่า ใครกล้าว่า
เตงจะจัดการยังไง
เอาไปโยนน้ำ
<laughs> อุ้ยดูเหนียงดิ
อืม เอาเหนียงลง
ต่อไปเป็นห้องส่วนที่เป็นห้องน้ำนะคะ เขาก็จะเป็นแยกโซนเลย แล้วนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ก็เลื่อนมาก็จะเป็นโซนห้องอาบน้ำเฮ้ยอยาก test ไอ้นี่ว่ะกลิ่นเออขอ
สบู่หอมไหม
test หน่อยดิ เราเป็นโรคจิตที่เราชอบอาบน้ำใช้สบู่อาบน้ำที่แบบกลิ่นหอมๆ therapy หน่อยเนาะ ก็จะเสพติดว่าถ้าไปโรงแรมไหนแล้วแบบสบู่เขาหอมๆเราก็จะชอบมาก
หอมไหม
เดี๋ยวขอดู ได้อยู่เนาะ
อืม
ก็แบบผ่อนคลายผ่อนคลายอยู่ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีอ่างให้แช่ตัวได้ด้วย ตรงนี้ก็สามารถแบบเออรับประทานเอาอะไรแบบไวน์มาจิบเอาน้ำมาจิบขนมมากิน แล้วก็สามารถมองเห็นทีวีได้ด้วยนะคะ แล้วคืนนี้เราก็จะมานอนแช่กัน แล้วก็พี่ไอซ์ก็จะถ่ายโชว์ทุกคนนะคะ
No! God, please, no!
บีมองว่าตรงนี้มันก็ด้วยที่เขาทำแบบมันเป็นกระจกเนาะ มันก็ส่งเสริมทำให้รู้สึกว่ามันก็ดูกว้างขึ้นแล้วก็โปร่งขึ้น
มี option นี้ด้วย กระจกไม่มีม่านเนาะ ทริปนี้เป็นทริปอะไร สอนน้องบีถ่ายรูปใช่ไหม ด้วยกล้อง
ใช่แล้ว
ดี เอสแอล อาร์
เพราะว่าเคยประสบปัญหาก็คือเวลาพี่ไอซ์ถ่ายรูปให้บีอ่ะมันได้เว้ย แต่ว่าบีถ่ายให้พี่ไอซ์ไม่ได้เลย เพราะว่าถ่ายรูปไม่สวยไม่เก่ง วันนี้ก็เลยจะมาทำ mission คือให้พี่ไอซ์สอนถ่ายรูป แล้วก็ให้บีถ่ายรูปว่าออกมามันจะสวยแค่ไหนนะคะ ถ้าถ่ายรูปไม่ดีแปลว่าครูสอนไม่ดี
อ้าว <laughs> ได้ยังไง
เราจะไปถ่ายกันที่ rooftop ที่โรงแรมที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ rooftop ชั้นที่ ยี่สิบสี่ เนาะ โดยปกติแล้วอ่ะ คนทั่วไปอ่ะ ถึงจะไม่ได้มาเช็คอินนอนโรงแรมก็สามารถขึ้นไป ใช้บริการได้นะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษมากๆ เหมือนจะเป็นวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถ้าจำไม่ผิดนะ ช่วงเทศกาลเขาจะไม่ให้คนนอกเข้า ก็จะมีแค่ เนี่ยค่ะ คนที่อยู่ในโรงแรมสามารถขึ้นไปข้างบนได้เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ Lesson วันนะคะ คุณครูวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
เปิดคลาสกล้องเลเวลหนึ่งให้กับน้องบีกันนะครับ กล้องที่เราจะใช้อันนี้เป็นกล้อง
โอเค
ดี เอส แอล อาร์ นะ
อืม
ที่ทำเป็น mirrorless ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นโหมด manual เลยนะ manual ก็คือปรับเองทุกค่าไม่มีระบบ auto เพราะอะไร เพราะเราสามารถแบบเล่นลูกเล่นกับมันได้เยอะหน่อยนะ
โอเค
อ่ะ เริ่มจากจับกล้องให้ถูกก่อน มือจะหงาย
โอเค
เพราะว่ารองรับน้ำหนักของเลนส์
ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้มานั่งเรียนจริงๆจังๆสักที พอถ่ายเสร็จก็ ไอก็ไม่ได้ใช้รูปลง
ตากล้องมักจะถ่ายให้คนอื่นหน้าชัดหลังเบลอ
เออ
แต่ตากล้องมักจะได้รูปตัวเองหน้าเบลอหลังชัด อืม ก็เดี๋ยวให้น้องบีซ้อมในห้องเสร็จแล้วก็ไปถ่ายจริงกันเลย โอเคนะ
จัดปะ เดี๋ยวเราไป ลองถ่ายกันที่สถานที่จริงเลยเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง จะมีที่สระว่ายน้ำแล้วก็จะมี rooftop bar นะคะ
น้ำอะไรอ่ะ กินให้ดูหน่อย
ลิ้นจี่ and coconut ก็ลิ้นจี่ลิ้นจี่มะพร้าว ก็ลิ้นจี่ลิ้นจี่มะพร้าว ไปชั้นยี่สิบสี่ rooftop มี swimming pool กับ rooftop bar นะคะ มีซาวน่า มีสปา มีฟิตเนสด้วย อ่า facility จะมีสองชั้น ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่
Twenty-fourth floor.
ถึงแล้ว
หลังหลังจากเรียนกับพี่ไอซ์มา รูปที่ได้ก็คือ รูปนี้
<laughs> ระเบิดตุ้ม เอาเครื่องดื่มไหมค็อกเทลไหม
เอาดิ แก้วหนึ่งก็พอเอากินกันคนละครึ่ง รอพระอาทิตย์ตกนะฮะ
เดี๋ยวขึ้น
คือมันมันต้องยืนตรงร่องเนี่ย
ก็ถือว่าปานกลางนะไม่ได้เยอะอะไร
อืม ตามปริมาณตัวตัวของแบบ เขาเรียกว่า unit ของโรงแรมอะแล้วส่วนที่เป็นชั้นยี่สิบสามนะคะ ก็จะมีนี่ไงมันมีบอกอยู่เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันคนละอย่างกัน
Staff only
<laughs> นี่ไงนี่ไง นี่ไอดู
เก้าสิบนาที
เป็นสปา Buffet เก้าสิบนาทีพันห้าต่อนี่ไงถ้ามาเป็นคู่ก็จะถูกลง
อื
ก็ดูนะกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมแต่ออกมาเลยปิดสามทุ่ม
ม อืมกลิ่นโชยออกมาเลย
เปิดสิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ ต้องถ่ายรูปมุมนี้เอากล้องมาเดี๋ยวบีถ่ายให้
ใช่ไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ก็ส่วนที่เป็นชั้นยี่สิบสามนะคะ ที่มากินข้าว ตอนกลางคืนบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ สวยนะ สีไฟสวยเนาะ
อืม ไป
ค่ะ
วันนี้เราจะไปกินอาหารที่ห้องกัน <laughs> ทำไมเราถึง
ไปกินเอ่อโอมากาเสะที่ห้อง
อ้าวโอมากาเสะอะไรล่ะ
<laughs> โอมากาเสะจากแมคโครแลนมื้อนี้จะมีทูน่า มีแซลมอน แล้วก็
ไม่ใช่มาม่าสิ
มาม่าเอาไม่ใช่มาม่าเหรอนี่อะไร
พูดซะบะหมี่เซียวจ้าน
เออบะหมี่เจียวจ้าหิวมากตอนนี้ เตรียมชาพีชมาด้วยอ่ะจากจาก
มินิบาร์ของน้องบี บอกสิว่ามีขนมกี่ห่อ
เต็มเลย ทุกคน ทุกคนห้ามบูลลี่นะ เราหันไม่เป็น ดูดิชิ้นเล็กกระตึงดึง
อ้าวเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
หิว นี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน หาซื้อได้ตาม Shopee นะ จะตกประมาณซองละประมาณสองร้อยเนาะ
สองสามร้อย
ประมาณสองสามร้อยได้ค่ะ ว้าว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  เริ่ม อืม คือเส้นมันกึ่งแบบกึ่งสปาเกตตี้กึ่งอูด้งอย่างนี้ดีกว่า มันจะอยู่กลางๆอ่ะ แล้วเส้นนุ่มนะเนี่ย อร่อย
สำหรับอาหารเช้านะครับที่นี่เป็น à la carte Buffet นะครับมันก็จะเป็นแบบสั่งอาหารแต่สั่งเท่าไหร่ก็ได้ติ๊กเมนูเอานะครับเป็น Buffet เขาก็ให้เราจองเวลาเป็นรอบๆนะเพราะว่าโรงอาหารที่ถ่ายมาก็คือจะเห็นว่าพื้นที่น้อยเนาะแล้วมันจะไม่มีที่ที่วางแบบ Buffet บาร์เหมือนปกติ เราก็ต้องจองก่อนเที่ยงคืนเนาะเรามาจองรอบอาหารเช้ากัน Breakfast Hour ห้องหกศูนย์แปด เอาเวลาไหนดีเอาสักแปดครึ่งไหม พรุ่งนี้สั่งอาหารแล้วมาทานให้ดูกัน หัวมา เหมือนมีแต่หัวนะ
อ่ะ หน้าเขาใหญ่จังเลย เมื่อไหร่อาบน้ำจะเสร็จ เมื่อไหร่ ชิลไปแล้ว เร็วๆลุกขึ้นมา โอ้โห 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 ชิลชิล bye bye Morning ค่ะทุกคน
เช้าแล้วอาบน้ำแต่งตัวไปกินข้าวกัน เย็นตาโฟ ขนมจีน
เป็นน้ำยาปลาแซลมอนครับ
น้ำยาปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนด้วย ก๋วยจั๊บ
ดูตั้งนานสรุปสั่งไข่ดาว ไม่ได้นะ อันนี้เป็นโจ๊กเครื่องใน
ที่เหลือก็
โจ๊กเครื่องในครับก็จะเป็นข้าวต้มใช่ครับอันนั้นจะเลือกเป็นจาน
อันนี้เป็นเซ็ต
à la carte เหมือนกัน
อ๋อเป็นจานอะไรครับ
อันนี้จะเป็นโจ๊กข้าวญี่ปุ่นครับแซลมอนโอจิยานะครับจะมีแซลมอนแล้วก็จะมีไข่ออนเซ็นครับส่วนคลาสสิกอเมริกันของเราจะมีไข่ดาวมีออมเล็ตมี scramble ครับแล้วก็เป็น egg Benedict นะครับแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันนี้เป็น
ออกมาเป็นชุด
portion เลยครับตาม à la carte ครับ
อืม
ข้าวต้มจะมีข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่นะครับส่วนเป็นเกี๊ยวกุ้งจะมีเส้นอุด้งเส้นอุด้งด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกี๊ยวแล้วนี่เป็นข้าวผัดกิมจิครับจะมีไข่ดาวครับมีแฮมครับ
เยอะมาก
<laughs> สั่งเร็ว
เลือกไม่ถูก มาแล้วเหมือนโจ๊กเด็กเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย บี สาม เป็นไข่เหรอใช่ปะ
Basic ไง ใช่
ผักโขมไม่ใช่ไข่ดิเป็นครีม
ใช่
นะครับขนมจีน
เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วขนมจีนมาแล้วเมื่อกี้ที่สั่งไปนี่ดูดิ
ไอ้ของ
เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ อันนี้ขนมจีนเรือ <laughs> คือแบบจานเล็กๆเอ้ยแต่เขาทำดีนะ
ไหนขอดูหน้าตามันเป็นแซลมอนใช่ไหมเออแต่ เออแต่มันเป็น
เพราะว่าถ้ามาแบบนี้มันจะกินได้หลายอย่างแต่ถ้ามันมาเป็น
เออใช่
full option เนี่ยเราจะกินได้แค่อย่างสองอย่างซึ่งอาหารเขามีเยอะมาก
อืม
สามารถกินได้แบบประมาณ สี่ห้า จานเลย ถ้าแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็ ตรงส่วนของ Buffet ที่เราสั่งสั่งไปเนาะ มันจะมี Buffet ส่วนที่ตักเองเป็นพวกสลัด เป็นขนมปังปิ้ง เป็นผลไม้ แล้วก็พวกโซนเครื่องดื่มทั้งหลาย น้องบีฝึกถ่ายอาหารแล้ว เอาให้สวยๆนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ คิมิโนโตะมากเลยอ่ะ คล้ายๆนี่เลยอ่ะ ข้าวขุนคล้ายๆข้าวญี่ปุ่น อันนี้โจ๊ก
รสชาติเป็นไง
โจ๊ก โจ๊ก นี่มันคืออะไรวะขนมจีนเหรอ
อืมขนมจีนครับ
อืม อืม อันนี้อร่อยอ่ะหน้าตามันดูแบบ
อืม
เอออร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ต้องเจาะเจาะไข่ตรงกลาง โอ้โห เขาเรียกว่ากร
กินไหม น้องบีแก้วที่เท่าไหร่
ก็ที่โฉก ง่วงมากๆอันนี้พี่ไอกินช็อตเหรอ
ใช่ จืดเลย
ถ่ายรูปก่อนกลับนะคะ สุดยอดอะ สุดยอดไหมพี่ไอ
เป็นยังไงบ้างฝีมือน้องบีถ่ายรูป รูปส่วนใหญ่ในนี้น้องบีถ่ายหมดเลยนะ
<laughs> น่าจะกล้องช่วยได้เยอะอยู่กับแสง <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวที่ใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เราจะไปไหนคะพี่ไอ
เรากำลังจะไปเซเว่นที่น้องบีอยากไปมาตลอดสามเดือน
อุ้ย
ก่อนที่จะมาพัทยา
พี่ไอมองรถมองรถ
ถึงก็ต้องถ่ายรูปกันเลยทีเดียว
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเซเว่น
เซเว่นเซเว่นแบบใหญ่มาเดี๋ยวบีถ่ายพี่ไอบ้าง
อ่ะมา ทุกคนเราคลิปนี้ยังไม่จบนะครับ พี่สาวน้องบีเห็นรูปตอนขากลับ เราก็โพสต์กันนะ ปรากฏว่าพี่สาวอยากมาด้วย เขาก็จะมาวันมะรืน ก็ตัดสินใจว่าจะยังไม่กลับกรุงเทพชิวไหมเออ นั่นทำให้เราต้องหาโรงแรมอีกคืนนึง เพราะว่าเราเช็คเอาท์ออกจาก Arbour มาแล้ว แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มหาโปรที่มันคุ้ม เราก็เจอดีลคุ้มแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร เจอเรื่องบังเอิญที่เดี๋ยวจะมาเล่า ก็คือ เปิดเข้าห้องมานะครับ เตากาน้ำ ไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องดูดควัน เครื่องซักผ้ายี่ห้อเดียวกันเลย ทีวีนะครับ มีภาพ Arbour อยู่ข้างใน เป็นภาพแบบ present โรงแรมเลย แล้วก็เขียนว่า Welcome to Atmind Group ก็เลยถือเป็นการแนะนำ Atmind Group ไปในตัวเลยเนาะ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้า
I've been distracted lately. Somehow I've wasted all my time with you. Guess that'll do.
She's not afraid of nightmares. She knows I love her carefree attitude. Guess that'll do. Darling, I'll stay by your side. When I'm with you, everything will be alright. Because I'll paint you blue like a violet. Listen to my heartbeat, it goes on and on and on and on, on and on and on and on. You take me high like a pilot. Listen to the music, it goes on and on and on and on, on and on with violets everywhere. Ooh, violets everywhere. Ooh, everywhere I go.